ประมาณการเงินตามปี 64/65 ทั้ง 9 เขต อาจมีบางเขตไร้เงินตาม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก็จะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มา คาดการณ์นะครับประมาณการ เงินอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต 2564/65 ข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพื่อพี่น้องชาวไร่อ้อยใช้วางแผนเตรียมงาน ตัวเลขเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย หรือเงินตามของพี่น้องชาวไร่อ้อยของแต่ละเขต ยังเปลี่ยนแปลงได้อีก เนื่องจากตัวเลขคำนวณยังไม่ครบทุกรายการนะครับสำหรับรายการคำนวณ ราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายนั้น เช่น ปริมาณอ้อยเข้าหีบ ผลผลิตน้ำตาลและโมราดจากแต่ละเขต สัดส่วนผลิตน้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลรีไฟ ปริมาณการส่งออกน้ำตาล อัตราแลกเปลี่ยนเงิน ราคาน้ำตาลดิบ ราคาน้ำตาลทรายขาว ราคาน้ำตาลรีไฟ ราคาโมลาด ค่าบรรทุกน้ำตาลและอื่นๆ อีกด้วยนะครับ ที่จะนำมาคำนวณ ซึ่งตอนนี้โรงงานน้ำตาลยังปิดไม่ครบทุกแห่งนะครับ ก็ตัวเลขที่จะแน่นอนกลมๆก็จะประมาณเดือนกันยายนนะครับ วันที่ 30 กันยายน 2565 ก็จะได้ตัวเลข กลมๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาทำความรู้จัก ตัวเลขที่ประมาณการไว้นะครับ พอคร่าวๆที่คำนวณไว้นะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่เขต1นะครับ ที่การ ผลิตน้ำตาลได้ 112.34 กิโลกรัม น้ำตาล CCS 12.61 CCS นะครับ ก็จะได้เงิน อ้อยเบื้องสุดท้ายอยู่ที่ 1,115 บาท 53 สตางค์สำหรับ เขต1นะครับ เขต 2 ผลิตน้ำตาลได้ 98.86 นะครับ CCS 12.01 นะครับ เงินตามอยู่ที่ 1,026 บาท 11 สตางค์ก็อาจจะไม่ได้เงินตามนะครับ เงินที่เกินมาเพราะว่าราคาอ้อยขั้นต้น 1,070 บาทนะครับ เขต 3 ผลิตน้ำตาลได้ 101.89 กิโลกรัม 12.11 CCS เงินอ้อยเบื้องสุดท้ายอยู่ที่ 1,054 บาทนะครับ 1,054 บาท 10 สตางค์นะครับ เขต 4 ผลิตน้ำตาล 94.55 กิโลกรัม 11.52 CCS จะมีเงินอยู่ที่เงินตามเงินอ้อยเบื้องสุดท้าย 1,027 บาท 31 สตางค์นะครับ เขต 5 ผลิตน้ำตาลได้ 107.44 กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ 11.31 CCS จะได้เงินตามอยู่ที่ 1,114 บาท 2 สตางค์นะครับ เขต 6 ผลิตน้ำตาลได้ 106.71 กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ 12.16 CCS จะได้เงินตามอยู่ที่ 1,115 บาท 18 สตางค์นะครับ เขต 7 ผลิตน้ำตาลได้ 107.4 กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ 12.45 CCS จะได้เงินตามอยู่ที่ 1,078 บาท 62 สตางค์นะครับสำหรับเขต 8 ไม่มีการผลิตน้ำตาลนะครับ ก็จะไม่มีการคำนวณเงินตามไม่มีอ้อยเข้าหีบนะครับ ก็จะไม่ได้รับทั้งเงินอ้อยขั้นต้นเงินตามนะครับสำหรับเขต 8 ไม่มีการเปิดหีบนะครับ เขต 9 นะครับ การผลิตน้ำตาลได้มากที่สุดนะครับ ในเขต 9 อยู่ที่ 116.39 กิโลกรัมน้ำตาลนะครับ ต่อตันอ้อยนะครับ ค่าความหวานก็เฉลี่ยสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 13.45 CCS นะครับ จะได้เงินอ้อยเบื้องสุดท้ายอยู่ที่ 1,103 บาท 69 สตางค์นะครับสำหรับเขต 9 นะครับ ซึ่งก็มีบางเขตนะครับที่ทำได้น้อยนะครับ ก็ทำได้น้อยก็อาจจะไม่มีเงินตามนะครับ ซึ่งเงินตามที่คำนวณนี้นะครับ ก็เป็นประมาณการคร่าวๆสำหรับการประมาณการไว้นะครับ ซึ่งการคาดการณ์แต่ก็ยังคำนวณยังไม่แล้วเสร็จนะครับสำหรับเงินที่ประมาณการไว้นะครับ ก็จะได้อัตราขึ้นลงต่อหน่วย CCS นั้นก็ 60 กว่าบาทนะครับเฉลี่ยก็ 64 บาท 54 สตางค์นะครับทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็จะได้ใน 10 CCS นะครับหากตามราคาเฉลี่ยนะครับค่าความหวานเฉลี่ยในแต่ละเขตนั้นก็จะได้เงินเพิ่มอยู่เกิน 1,000 อยู่นะครับสำหรับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นำประมาณการคร่าวๆการคาดการไว้การคำนวณพอคร่าวๆมาให้พี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีลุ้นหรือไม่ในแต่ละเขตนะครับ ก็ตัวเลขกลมๆก็ต้องรอช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ